น้ำกระเด็นเข้าตาหนีเลยลูกน้ำกระเด็นนะลูก
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำเป็นเมนูแรกกันเลยนะครับ
อันนี้กุ้งสดหอยแครงกุ้งสุกค่ะแซลมอนลูก
สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะครับ
หอยแครงไข่แมงดา ไข่ปลา สด ไข่ปู ไข่
อันนี้เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
อันนี้กุ้งทูโทนหอยแครงแซลมอนค่ะ
คนลึกนี่ผมฟังเลย มีหอยแครงมีกุ้ง ยำอะไรครับเนี่ย
อันนี้
อันนี้ตามใจปากแล้วค่ะ
กุ้งทูโทนหอยแครงแซลมอนจ้ะ
ลูกค้าอยากกินอะไรก็ใส่ได้เลย
อืม
คือเราอยากกินเมนูอะไรวัตถุดิบอะไรก็คือเรียงใส่เข้ามาอันนี้อยู่ที่300ค่ะ
เท่าไหร่ เนี่ย300
หกไข่นี่ไม่ล้านะคะหรือล้าทั้งคู่นะ
เมนูต่อไปเลยนะครับกับยำหกไข่นะครับ ไข่แรกเป็นหมึกไข่นะครับ
ทำไมไม่เพิ่มแซลมอนไปใน6ไข่เลยจะได้ประหยัดไปอีก50 บาท
อ๋อได้ค่ะ
นี่
เพิ่มเลยค่ะ
เพราะมันก็เยอะอยู่แล้วนะคะไม่ต้องเพิ่มผักถ้าเราเพิ่มผักมันก็จะกินไม่หมด
เป็นไง
ก็เป็น6ไข่แซลมอนนะคะจ้า
จ้ะ
อันนี้จะเป็นเมนูหมึกไข่ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นหกไข่ใช่ไหมหกไข่แซลมอน
6 ไข่ค่ะ6 ไข่แซลมอนค่ะ
ไลฟ์ให้เราดูทุกวันจนเราต้องมา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มาจากกรุงเทพอะที่โทรมาเนี่ย
ไอ้เบอร์โทร
ดีนะมาวันนี้นะถ้ามาพรุ่งนี้หนูหยุดไปธุระพอดี
เอาพรุ่งนี้หยุดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โชคดีมากเลยพรุ่งนี้หยุด
หยุดปกติหนูหยุดจันทร์อังคารพอดีมันมีธุระพอดีก็เลยหยุด3 วันเบิ้ลไปเลย
นั่ง
จ้าอุ้ยขอบคุณมากค่ะลูก ประมาณ6คิวแล้วค่ะตอนนี้ประมาณ6คิวนะ ของลูกค้าเลย เพราะมันมีเลขที่ทำไปแล้วด้วยไงย้อนกันอยู่ อันนี้6ไข่นะคะอันนี้เราก็เพิ่มแซลมอน นี่เลยจะได้ประหยัดไปอีก50 บาท จริงเหรอคะ
เรียบร้อยนะครับกับเมนู
6ไข่แซลมอนค่ะ
คุณกล้องนั่นด้วย <laughs> เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะสายมือแม่ค้าเลยนะคะรับสินค้าค่ะชำระเงินฝั่งนู้นเลยนะคะตองอยู่ไหมคะ โทรตามเลย
เมนูต่อไปนะครับ กับเมนูหมึกไข่ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
085 จ้า
หมึกไข่ไซส์350ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้หมึกไข่ใหญ่แล้วก็บวกอีก3ไข่เป็น4ไข่นะคะ
โอ้ว้าว
แล้วก็บวกแซลมอน
เดี๋ยวเป็นของฝั่งนู้นหน่อยนะ
ไม่ใส่ผักชีฝรั่งนะทุกคน1 2ไม่เอา ใส่ผัก ใส่ข้าวโพดหอมแดง
สำหรับหมึกไข่ไซส์350นะครับก็ไม่ได้มีทุกวันเนาะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะวันนี้มีมา2 ตัวเองเจ้านี้เหมาหมดแล้ว
นานๆจะมีทีนะครับ เพราะตอนนี้ร้านอาหารก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ ส่วนมากร้านอาหารก็จะได้ไปนะครับไซส์ใหญ่
ข้าวโพดหอมแดง ไม่เอาผักโรย แล้วก็3ไข่นะคะ หนูจดไว้ยังอ่ะสั่งไว้เปล่าจองไว้เปล่า ทำไมไม่จอง ก็พักหนึ่งแหละลูกถ้ากินก็จดเลย
สำหรับศุกร์เสาร์เราจะอยู่ที่ถนนคนเดินประจวบนะครับ
ถูกไหมถูกไหมคะหมึกไข่แล้วก็หมึกแล้วก็เพิ่มอีก3ไข่แล้วก็บวกแซลมอนนะคะ
เดี๋ยวให้กล้องจอตัวหน่อยนะเจ๊หนึ่ง เรียบร้อยจ้ะ
จ้าอันนี้ไม่เอาผักโรยนะคะ
จ้า
แต่หมึกไข่ แล้วก็อีกตัวนึงคือเมนูล่างใช่ไหมคะใช่ไหมอ่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
ที่มันจดอะไรของมันวะไม่ใส่น้ำตาลไม่อะไรของมัน ข้าวโพดหมูยอไข่แดงเค็มแล้วก็ไข่แมงดา
ไข่ปลาริวกิวค่ะ เอาไข่ปลา
เพิ่มด้วยเหรอ
ไม่ค่ะหนูไม่เอาไข่แมงดาหนูเขียนไข่ปลา
ไม่เอาไข่แมงดาเป็นไข่ปลา
ก็คือตัวเองเขียนไข่แมงดาแต่เปลี่ยนใช่ไหมคะ
อันนี้คืออันที่สองเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะแล้วไปยุ่งอะไรกับเขาอะ
ของเขาอะ
เออ เราก็ว่าเราอ่านไม่ผิดนะยังบอกไข่ปลา
ใจร้อนเนี่ยค่ะ
เจ้าของเขายังไม่รู้เรื่องเลย เออ
เรียบร้อยนะครับกับเมนู
ไข่แมงดาหมูยอไข่แดงเค็มค่ะอุ้ยเจ๊ใส่ไปแล้วลืมได้อยู่ใช่ไหมลืม อีกอันได้หมดเลยใช่ไหม กรุบกรีบ
อันนี้เมนูครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่หมูยอไข่ปลาค่ะ
แจ้งทำคิวที่เท่าไหร่อยู่
17มันมีคิวที่17แต่ว่าเหมือนคิวที่8ที่9อยู่แล้วเราทำประมาณนั้นน่ะอยู่
17ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
นะปากกว้างๆนะ
เอาปากกว้างๆได้ค่ะ
<laughs> วันนี้มีแค่2ตัวนี้แหละนอกนั้นจะเป็นไซส์พิเศษมาก็มี200 250ค่ะ
ดีใจมาก
แล้วก็ 150จะเยอะหน่อย มีโพดไหล คิวที่18อยู่ไหนเอ่ย12ก่อนงั้นนะ18เห็นเขาเขียนบอกไม่น้ำตาลด้วยน้ำตาลเป็นนี้แหละเขาบอก
ไม่น้ำตาล
เขามีอันหนึ่งที่ว่ายำปกติแล้วก็ไม่น้ำตาลอันหนึ่งหนึ่งจำได้ว่าพวกร้านนะเขายำปกติ หมดไหมล่ะ หมดไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไม่เซ็งค่ะ จ้า เพราะน้ำยำมันเป็นน้ำมะนาวสดทั้งหมดเลยจ้ะ
อันนี้เมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้หมึกไข่ไซส์ยักษ์นะคะแล้วก็หมูยอไข่ปลาค่ะ
เมนูต่อไปจ้า
จ้า
เมนูต่อไปนะครับ
ขาวไม่เคยใช่ไหม ไม่เคยใช่ไหม
อันนี้เมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้กุ้งทูโทนค่ะหมึกไข่แซลมอนไข่ปูค่ะ
ไซส์ใหญ่หมดแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะใช้กลางๆแล้วค่ะ250มีอยู่ค่ะ แต่นี้ใช้ปกติมาตรฐานร้านค่ะ
สำหรับวันหยุดนะครับทุกสัปดาห์นะครับเราจะหยุดวันจันทร์กับอังคารนะครับ เปิดร้านตั้งแต่4 โมงนะครับถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาได้เลยนะครับ หมึกไข่กุ้งทูโทนแซลมอนนะครับ
แล้วยังมีไข่ปูเนาะ
โอ้ เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้าอันนี้กุ้งทูโทนไข่ปูหมึกไข่แซลมอนค่ะ
มีคนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
รายละเอียดหมดแล้ว ยกร้านไม่
จ่ายตังค์เลยหรือว่าจ่ายตังค์ทีหลัง
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับ กับเมนูยกร้านนะครับ สำหรับเมนูยกร้านนะครับ อยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ มีคนทักถามเจ๊หนึ่งมาเยอะเลยนะครับ ว่าเจ๊หนึ่งเปิดแฟรนไชส์ไหม
ไม่เปิดค่ะ
ไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็ไม่ได้สอนสูตรด้วยนะครับ
ต้องทำหมดคิวจองอ่ะถึงจะตอบได้ว่าคิวที่เท่าไหร่ถ้าคิวจองมันจะสลับขึ้นสลับลงอยู่นี้แหละ มันก็เลยบอกไม่ได้ว่าคิวที่เท่าไหร่เดี๋ยว18เดี๋ยวย้อนกลับมาที่2เนี้ยค่ะมันก็ยังเป็นบินจองอยู่
บางทีที่สองไม่มาเราก็
พ้นที่20ไปแล้ว21 ไปแล้วถ้าหมดบินจองทั้งหมดที่ตามมามันจะไล่คิวให้ได้แต่ตอนนี้พี่หนึ่งสลับขึ้นสลับลงแต่ถ้าเกิดบินจองยังไม่มาพี่หนึ่งก็จะทำบินต่อไปเลยค่ะ
พอเข้ามาเราก็ต้องทำให้เขาก่อน สำหรับเมนูยกร้านนะครับ เราก็เลือกปูม้าสดปูม้าสุกได้นะครับ
เขียนรวมเลยว่าไม่รับ
สำหรับออเดอร์นะครับจะส่งต่างจังหวัดนะครับ สามารถทักไปในเพจก็ได้นะครับ ในไลน์ก็ได้นะครับ
ตอบช้านิดนึงนะคะ เพราะต้องไล่ตอบนะเจ๊หนึ่งทำคนเดียวนะคะ มีเวลาตอบเช้ากับเช้ามืด แล้วก็ช่วงตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ
ถ้าเจ๊หนึ่งทักไปเช้าๆนี้ต้องขออภัยด้วยนะ
จ้า เจ๊หนึ่งไม่ใช่หุ่นยนต์นะ ตอบได้24 ชั่วโมง
ตังก็อยากได้นะ
10มาแล้วนะคะ
<laughs>
ทำ18ค่ะ 18เดี๋ยวย้อนมาทำใช่
ใช่
ถ้ารอค่ะได้ตามคิวทุกคนค่ะ
เติ้ลพยายามบอกว่าถ้าจะจดให้โทรจองกันดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้ยังทำบิลแรกๆอยู่ค่ะ
เกรงใจเขาบางทีเขามีธุระ
เรามาตั้งใจมา
ตาดูดีมีสกุล
ตอนนี้ทำ18ค่ะเดี๋ยวย้อนมาทำ10นะคะ9อยู่ไหม นี่ เดี๋ยวให้มีแล้วก็ทำ10 ถ่ายคนสวยติดไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวรู้ว่าของปลอม
ต่อด้วยแซลมอนนะครับ เรียบร้อยจ้า
ยกร้านนะคะ
เอาข้างหน้ามา
จ้ะ
เมนูต่อไปนะครับ อันนี้เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนค่ะ
เจ๊หนึ่งถ้าหนูเปลี่ยนใจเอาเพิ่มไข่นี่ได้ไหม
เพิ่มได้เพิ่มในนี้นะ
เพิ่มอีกเจ๊หนึ่งค่ะ
น้องยังไม่ได้จองคิวใช่ไหม ตอนนี้เป็นคิวที่58นะรับไหมคะ
2 ชั่วโมงพี่เต้ประมาณ
ถ้าน้องรับเป็นคิวที่58ค่ะ
ต่อไปเมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
10ค่ะ
ปูม้ากุ้งสุกปูม้ากุ้งปูม้าสุกไข่ปูใช่ไหมปูม้าสุกไข่ปูแล้วก็ไข่แดงเค็ม
ตอนนี้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับใครยังไม่จดนะครับ
น่ากินจัง
เจ๊หนึ่งน้องจะถ่ายรูปหน่อย
จ้าอันนี้
รอดูในเพจนะคะ
จ้ะไปทางนู้นเลยเตรียมเสียตังค์
ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับใครยังไม่จดนะจ๊ะ
ประมาณ 50ชิ้นนะคะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ
ที่หนึ่งทำประมาณ 20ชิ้นอยู่ตอนนี้ ท่องไว้ต้องอดทน ต้องท่องไว้ว่าอดทน
ไปเดินเล่นก่อนจดแล้วก็ไปเดินเล่นก่อนเดี๋ยวให้น้องโทรตามนะครับ
ใช่ ถ้าไม่อดทนก็ไม่เป็นไรรอบหน้า
ตั้งใจเต็มที่เลยเนี่ย
หรือไม่ก็เรามีบริการจะส่งอีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้อยู่ที่นี่เปล่าคะอยู่ที่ไหนคะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ประจวบคะ
ต่างจังหวัดเราก็มีบริการจะส่งนะ
ใช่ค่ะ
อยู่พิษณุโลก
พิษณุโลก
ส่งถึงค่ะ2วันก็ถึงแล้วพิษณุโลกเดี๋ยวเจ๊แพ็คน้ำแข็งลงไปให้
ส่งถึง
ให้ใจถึงในการจ่ายอย่างเดี๋ยวเจ๊ส่งให้หมด
1 3 5
จดได้เลยนะคะกระดาษอยู่ด้านหน้าเลยค่ะลูกจดเองเลยเดี๋ยวมารับบัตรคิวซ้ายมือเจ๊นะ
ติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับแล้วก็เพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ อย่าลืมนะครับร้านเจ๊หนึ่งจะหยุดทุกวันจันทร์กับอังคารนะครับเปิดร้านตั้งแต่4 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับ
บินมาให้ได้ค่ะ
จดให้เสร็จก่อน <laughs>
ไม่ได้เช็คบิลด้วย
หรือจะเขียนตามใจปากตัวเองก็ได้นะคะว่าจะใส่อะไรบ้าง
ตอนนี้เขายังไม่จดประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
อันนี้อันสุดท้ายใช่ไหม
อืม
เท่าไหร่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงยังไม่ได้คิดเลย อย่าเพิ่งโดนเลยนั่นนะคะมันจะร่นเลย
ทำ10เดี๋ยวย้อนมาทำ10เสร็จแล้วเดี๋ยวย้อนมาทำ22
ยื่นให้น้องหน่อยอ่ะ
จ้า
เรียบร้อยนะครับ
ลืมไปว่า เป็นผลไม้รวม
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
นี่เหรอ สุก250 350แล้วก็กุ้งสุกเผ็ดน้อยไม่ผลไม้รวม
อันแรกเท่าไหร่อ่ะ
อันแรก3ไข่4ไข่450